บันทึกไทยเบฟหน้านี้ พิธีมอบสถานบันเทิงจำลองเพื่อใช้ฝึกยุทธวิธี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้ให้การสนับสนุนโครงการก่อสร้างสถานบันเทิงจำลอง ภายในเมืองจำลอง โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐม เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับฝึกยุทธวิธีตำรวจ ของนักเรียนนายร้อยตำรวจ รวมทั้งใช้ในการฝึกระงับเหตุ วางแผน และปราบปรามป้องกันภัย ที่อาจจะเกิดขึ้นภายในสถานบันเทิง
เมืองจำลองนี้เป็นส่วนช่วยให้นักเรียนตำรวจได้ฝึกเรื่องการวางแผนการตรวจ วางแผนการรักษาความปลอดภัย ผมคิดว่าเป็นเป็นจุดที่ให้นักเรียนเข้าใจในการปฏิบัติงานมากขึ้นนะครับ
คุณวิเชษฐ์ ตันติวานิช ผู้แทน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ส่งมอบสถานบันเทิงจำลอง ให้กับพลตำรวจโทศักดาเตชะเกรียงไกร ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน
ในร้อยตำรวจเนี่ยจำเป็นที่เวลาเขาออกไปทำงานเนี่ยเขาจะต้องรักษาความสงบ ก็เขาจะได้ใช้เป็นที่ฝึกเสมือนจริงนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการฝึกนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับเพื่อให้เป็นมิตรกับประชาชนเพื่อให้รักษาความสงบได้จริงๆ
รู้สึกดีใจที่จะมีแบบว่าสถานที่ที่เราสามารถปฏิบัติงานได้จริงทำให้เราได้รู้ว่าถ้าสมมติเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราสามารถรับประโยชน์ยังไงจากสถานที่ตรงนี้ค่ะ
การฝึกยุทธวิธีก็คือคล้ายๆ กับการว่าเราจะเข้าการตรวจค้นยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือจะได้จำลองเกี่ยวกับสถานการณ์จริงครับครับ เวลาออกไปปฏิบัติหน้าที่เราจะได้คุ้นชินกับสิ่งที่เราฝึกมาครับ
ไทยเบฟร่วมสนับสนุนสถานที่สำหรับฝึกปฏิบัติการ และวางแผนเพื่อใช้ในสถานการณ์จริง โดยสามารถระงับเหตุฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน